สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวเครื่องเล่น BLURAY Disc 3D นะครับยี่ห้อ LG นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ นี่คือ LG BLURAY Disc นะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรครับ BP นะครับเดี๋ยวผมจะดูชื่อรุ่นให้นะครับ นี่นะครับชื่อรุ่น BP 6 อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวผมซูมมาดูใกล้ๆนะครับ BP 620นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเครื่องเล่น BLURAY Disc นะครับยี่ห้อ LG นะครับรุ่น BP 620นะครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับเดี๋ยวผมจะทำการ ทดสอบการเล่นแผ่นนะครับผมเปิดเครื่องขึ้นมานะครับผมใช้รีโมท ในการเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับนี่เดี๋ยวผมจะลองกดนะครับปึ๊บ เห็นนะครับหรือว่าถ่านยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวผมดูก่อนหรือว่าถ่านไม่มีนะครับ ก็มีอยู่นะครับเดี๋ยวผมลองกดตรงนี้ดูนะครับปึ๊บนี่ครับอ๋อผมเปิด กดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับติดแล้วนะครับ เดี๋ยว ก็ติดเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบexternal hard disk ดูนะครับ โอ้ตรงนี้ เสียบ hard disk ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ hard disk ตัวนี้แหละครับเสียบดูนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะลอง เสียบ hard disk เพื่อทำการเล่นหนังดูนะครับคุณผู้ชมครับมาดูหน้า จอของ Samsung นะครับของ LG นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ผมเสียบเข้าไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่เสียบฮาร์ดดิสก์เข้าไปแล้วนะครับผมจะใช้รีโมทนะครับในการกดดูนะครับกด play นะครับ ใช้รีโมทกด play นะครับนี่ครับ มันก็จะมี USB ขึ้นมาก็เสียบ USB ขึ้นมานะครับแล้วก็ ไปดูหนัง 3D นะครับที่ผมเอาใส่ไว้นะครับนี่ดูจากฮาร์ดดิสก์ตัวนี้นะครับ external hard disk นะครับ เช็คดูนะครับดูเรื่องนี้เรื่องเช็คดูนะครับ อันนี้ผมดูจาก external hard disk นะครับยี่ห้อ Toshiba นะครับ นี่ครับ จอผมมันไม่ใช่จอทีวี 3D มันก็จะแบ่งเป็น2จอแบบนี้แหละครับเป็นไฟล์ MKV นะครับเป็นหนัง 3D ที่ลงในฮาร์ดดิสก์เครื่องนี้ตัวนี้ไว้นะครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะ stop นะครับ ผมจะทำการ stop แล้วก็มาเล่นถ่านน่าจะหมดนะครับถ่านรีโมทนะครับหรือมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะครับเดี๋ยวผม ทำใหม่นะครับ นี่นะครับ กดได้นะครับมันถ่านมันใกล้จะหมดนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่แผ่นนะครับนี่ครับ ผมจะทำการทดสอบการเล่นแผ่นนะครับคุณผู้ชมครับทีนี้ครับ ตัวนี้ยี่ห้อ LG นะครับเขาทำออกมาไม่ให้อ่าน VCD นะครับคุณผู้ชมครับอ่านแค่ CD Audio แล้วก็MP3 แล้วก็ DVD เลยนะครับแล้วก็ Blu-ray เลยนะครับลองทดสอบดูนะครับใส่เข้าไปแผ่น CD Audio นะครับตัวนี้ มาทดสอบกันดูนะครับ เครื่องเล่นยี่ห้อ LG จะไม่เหมือนยี่ห้ออื่นๆนะครับยี่ห้ออื่นทำให้อ่าน VCD ได้แต่ LG ไม่ให้อ่าน VCD นะครับถ้าเป็นเครื่องเล่น Blu-ray นะครับ กดไปเพลงที่2เสียงดีทีเดียวนะครับ นั่นก็คือการอ่านแผ่น VCD มาอ่านแผ่น CD Audio นะครับคุณผู้ชมครับ CD Audio ผ่านไปนะครับเดี๋ยว CD Audio ผ่านไปผมจะทำการทดสอบMP3 นะครับมาดูซิว่า MP3 มันจะอ่านได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับ MP3 นะครับทีนี้นี่สัญลักษณ์ก็หมุนมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ก็น่าจะอ่านนะครับถ้าหมุนแบบนี้นะครับ ขึ้น Data ขึ้นมานะครับ ขึ้น Data ขึ้นมานะครับให้เรากด play ได้เลยนะครับถ้าแบบนี้ก็กด play ได้เลยนะครับ กด enter นั่นเองนะครับ นี่ครับ เลื่อนเพลงที่2นะครับ อ่านปกตินะครับMP3 นะครับผมลอง CD Audio แล้วก็ MP3 ผ่านไปนะครับ แผ่น VCD ยี่ห้อ LG เขาทำออกมาไม่ให้อ่านนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องลองนะครับผมลองมาแล้วนะครับก่อนหน้านั้น ยี่ห้อนี้ผมลองมานะครับผมเลยรู้เลยนะครับว่า LG เขาทำออกมาไม่ให้อ่าน VCD นะครับก็ข้ามไป DVD เลยแล้วกันนะครับ DVD นะครับ นี่ก็ลองแผ่น DVD นะครับ อ่านปกตินะครับอ่านไวด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ อ่านปกตินะครับผมรีวิวอย่างไวให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ต่อไปก็จะทดสอบแผ่น Blu-ray Disc นะครับเครื่องเล่น Blu-ray Disc ก็ต้องเล่นแผ่น Blu-ray Disc นะครับแต่มันก็อ่านได้ทุกแผ่นนะครับ รองรับทุกแผ่นเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ รองรับแม้กระทั่งแผ่น Blu-ray 3D นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 3D นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ มีโลโก้ 3D อยู่นะครับคุณผู้ชม นี่ครับให้เรากด Enter กด Play ได้เลยนะครับ เดี๋ยวนะครับกด Play จากตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็จะเล่นนะครับกดในรีโมทก็ได้นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเครื่องเล่น Blu-ray จะต้องใช้รีโมทกดนะครับ ถ้าเป็นแผ่น DVD ก็กด Play ได้เลยแต่ถ้าเป็น Blu-ray จะต้องกดปุ่ม Enter หรือว่า Play บนรีโมทนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับแผ่น Blu-ray นะครับก็จะขึ้นมาแบบนี้ก่อน ทำการโหลดอยู่นะครับ เนื่องจากว่าความคมชัดของแผ่น Blu-ray นั้น สูงทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลานี่ครับมาแล้วครับ มาแบบนี้ให้เรากดปุ่ม enter หรือ play ได้เลยนะครับปึ๊บแบบนี้นะครับ นี่ครับ play แบบนี้นะครับ มันก็จะเล่นปกติของมันนะครับ ผมเมื่อสักครู่ก่อนหน้านะผมลองเล่นจากexternal hard disk นะครับ เป็น hard disk พกพานี่แหละครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับเจ้าเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ LG ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมหลังจากทดสอบแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจาก Sisaket Channel นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ